สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน
อืมเปียมั่งนะ
เฮ็ดถือกน้ำพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆแต่ว่าก็มาสาซะเหลือเกิน เบิ่ง นี่ล่ะประมาณนี้จ้ะ เนี่ย
ว่าหันกันแม่
มันเอาบ่ได้ที่พี่น้อง
อืม
มันเปื่อยแล้ว
อืม
นี่แล้วเก็บซะ
อืมเอาก็ได้ เปีย อืม
ไม่
เสียดายเนาะ
ถ้าเสียดายพี่น้องอีกอย่างหนึ่งฝนมันตก
อืมมันไม่เปียไว้
ฝนตกคักมันเลยเปีย
เห็นขาง่ายๆเสียดายเนาะ
ประมาณนี้พี่น้อง น่าเสียดายดีพี่น้องเนี่ย นี่ดอกใดเอาได้ก็จังเอาไว้ น่าจะได้อยู่นี่
อืม
เอาไปพึ่งเอาบ่ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย
อืม อืม
แต่เสียดายแห้งพี่น้อง
เอาไปหอดเฮือนให้สิบ่เป็นตาเอาดิ
หมู่เจ้าอันว่า หมู่เจ้าเคยเก็บเห็ดแนวนี้บ่ เอาไปแล้วมันสิเอาได้บ่นี่พี่น้อง
ดอกใส่มาแต่
อืมก็สิได้
อืม
อันนี้คือสิเอาบ่ได้พี่น้องมันเปื่อยแห้งนี่นะ
อืมเดี๋ยว
เอ้ ย
เดี๋ยวเห็นว่ามันนี่
อุ้ย ถ้าแบบนี้ ย่านมันไปนะผ้ามูเน่าเด้พี่น้อง
มันเห็นเลี้ยงเออเหอเนาะประมาณมันก็คือ อืม โอ้เสียดายฮะ อืมเปื่อย
มือ
ขาแห้งต่างหาก
มือแดดๆก็บ่พากันมาพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เฮ็ดเฒ่าทิ่มเบิด
อืม
พุ่นล่ะ เฮ็ดเฒ่าทิ่ม
อืม
เลือกเอาดอกใดมันเอาได้พี่น้อง
อืม
พุ่น คนเก็บก็ได้
อืม เรียกคือปานนี้ก็ยังเน่าอยู่
ยังวะ
อืม
มันนี่เขาปลาเก็บเห็ดเหลืองหน่อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าอัน มึง มันเอาได้บ่
เปียกก็เปียก
เปียกกับเปียกได้นี่พี่น้อง
อืม ถึงว่าหมวกย่อยสุดๆ <laughs> ตอนนั้นว่าเอาหมวกมากันฝน <laughs> โป๊กโป๊กโป๊ก
เบิ่งพี่น้อง ดอกเห็ดก็ได้
อืมเสียดายเหรอ
เบิ่งเหมือนเจ้าอันซ่อนน้องข่อยบ่พี่น้อง
อืม
เบิ่ง เต็มเราได้พี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะเฮา
โอ้เสียดายค่ะ
โอ้ยเฮ็ดอยู่สู่หม่องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาแม่ถึงคนดี โอ้ยเสียดาย
ประมาณนี้เลยจ้ะ เก็บเห็ด ข่อยก็สิเอามากองไว้นี่ล่ะ
ขาโคนค่ะขาโคน เจ้ายังสี่สิกันแม่นนะ เฮ็ดนะ เจ้าเป็นมือถึงเลย อ้าวมีตัดแบบดีเลยคุณนายเก่าเด้อเดี๋ยวมีตัด
เห็นบ่ เลือกเอาเนี่ย สวยเอา มึงพี่น้อง ดอกเห็ด ตาซิพูล่ะมันเปื่อยพี่น้องมึงเนี่ย
เอาได้อยู่บ่แม่นบ่มันเถอะ
สวยเอาในพี่บาทมึงเสีย สวยออกคางกันไหม สวยน้ำอันคางๆกันไหม
อืมมันเปียแล้วนี่ มุกมุกอยู่พุ่นน่ะ
สวยเอาเนี่ย
ค่อยเอาจังใดเนี่ยมันก็เปียคือกันตัว
เอาแน่งสั่นละเอาโหลด ตัดเอาเนี่ย
โอ้ยมันเอาบ่ได้
เอาได้เอาไปพึ่งจังหน่อย
มันจังเสียได้อยู่
อ่า
เนี่ย
ยังว่าพี่น้องเอ้ยเที่ยงกันนะเด้เห็ดมันหลาย
<laughs> สวยแดกได้อยู่
<laughs> จังไปเบิ่งกันต่อจ้ะเบิ่งกันต่อตัดจ้ะ
น้ำ เก็บนะเก็บ
โพดโพบกโม่บกแตงเห็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งคอยใส่เบิ่งเด้อ เห็ดจริงๆจ้ะ แม่นเบิดเลย โอ้ย
โอ้ยไม่นั่นนะ
เบิ่งพี่น้อง ฮะ เห็ด โอ้โห
โทรศัพท์ข่อยอยู่ในถุงพลาสติกข่อย
เบิ่งพี่น้องเห็ด
ออกมาบ่ได้
เห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ เบิ่งพี่น้อง
โปวดเนาะ
พูดล่ะ
แม่นเบิดยังว่าโอ้ย
แม่นไปเบิดเลย คอยละงึดแต่บานนี่พี่น้องเอ้ย คอยจักสิเก็บแนวใด
ไปแนวใด
เอ้ยพูดล่ะ
เสียห้อเรา
ว่าเจ้าเห็นเห็ดบ่พี่น้อง มันก็นะ โหดโหโม่บักแตงคักแท้
มันไปบ่นำ
มันก็สิอ้อมไปเบิดหรอพี่น้องก็ก็สิท่า
อืม
ซ้ำนี่ซะก่อนเด้อคอยสิพุ่นล่ะ อุ้ยเหมือนจะอ่อนซ้อนน้ำข่อยบ่
ดงเห็ด
พี่น้องเอ้ยข่อยเอา
ดง
เอาไปยังไงล่ะเฮาบัด ไปว่าไดล่ะพี่น้องพุ่นล่ะเห็ดยังเต็มหลายอยู่ เก็บบ่ได้แล้วจ้ะ
นี่น่าใส่สิ
พุ่นล่ะบ่มีแนวใส่ เต็มแล้วจ้ะ ยังวะ โอ้ยเสียดายเห็ดพี่น้องเอ้ยมันเฒ่าแล้วก็ เลือกเอาพี่น้อง เลือกเอาแบบว่า มึง
เลือกมองได้
โอ้โหเห็ดมึงพี่น้อง
บ่อยู่ไกลมันหม้องใดมันอยู่ติดกัน เน่า
เสียดายแฮง เฮ็ดจังไหนล่ะพี่น้องเอ้ยขอยมาเสียดายเห็ดแท้ พูดล่ะ ไม่มีที่ใส่แล้วจ้ะ เต็มไปหมดเลย เฮ็ดจังได ก็สิเอาดอกนุ่มมันได้พี่น้องนี่ ดอกใดมัน ท่านใด อันนั้น พูดล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได ค่อยจะทำยังไงดี กระต้ากระเต็มมาพี่น้องเอ้ย แล้ว
เก็บเห็ดใส่คุ
อืม
คุแดงเจ้าคือโพดค่ะ
อุ้ยมันมันได้เบิดด้วยนี่พี่น้องมึง มึง ดอกสวยมากเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงจะออกไปได้ อืม อันนี้ไม่ได้ละ อือหือ แบบดอกเธอก็โอ้โห พวกนี้พี่น้องน้ำยังสีก็ได้ โอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องก่อนสิ อันเฝ้า ออกก่อน ไปหาแนวมาใส่ พี่น้องเอ้ยผุ่นมองผุ่นกระถิ่มมาแล้ว มันเต็มเฮ็ดจังไงพี่น้องมุตุข่อยบ่มีแนวใส่
ถอดเสื้อ
เบิ่ง แห้งสิแห้งอันนี้แห้งพอพี่น้องเอ้ย พูดล่ะ เฮ็ดจังไงล่ะฮะ โอ้ยมันสวยด้วยนี่พี่วาดมันสวยๆเลยนี่
งามเด่นมองหัน
ฮะ เฮ็ดดอกน้อยอีกต่างหาก
อืม
ทำไงอ่ะ
เก็บมือเดียวพอเลย
แห้งสิออกแห้งพอพี่น้องเอ้ยข่อยเราบ่อยากผากเบิ่งเนี่ย
เอาแค่นี้
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเนี่ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โผดโพอีหลีเด้
ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยคุณนาง งามกล่องเจ้างาม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะค่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีจ้า